สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny 999 ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ oracle ค่ะ วันนี้ก็มาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะกราบขอบคุณ FC กัลยาณมิตรทุกๆท่านที่สนับสนุน ทั้งการกดไลค์กดแชร์ กด Super Thanks บางคนบางท่านก็โอนนอกรอบให้ครูซันนี่นะคะ วันนี้มาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนค่ะ ใครที่ยังไม่ทราบเดือนเกิดของคุณนะ ว่าอยู่ราศีมีนหรือไม่ดูรายละเอียดใต้คลิปค่ะ ก็สุขสันต์วันเกิดกับชาวราศีมีนด้วยนะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ การทำนายก็เป็นการทำนายแบบ random ไม่เฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ ฉะนั้นฟังเป็น guideline ฟังเป็นเรื่องเล่าค่ะ เป็นสไตล์ของครูซันนี่ก็จะใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ oracle แบบของไทย ไพ่ oracle แบบตะวันตก มีการดูสีนำโชคนำชัยดูแบบจุใจเลยนะคะ ฉะนั้นใครที่ติดตามกัน หรือใครที่เข้ามาใหม่กัลยาณมิตรท่านใหม่ๆ ฟังจนจบนะคะ คุณจะมีโบนัสมีสิ่งดีๆ ข้อความดีๆ guideline ถึงคุณแน่นอนค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนางฟ้าทูตสวรรค์ครูครูบาอาจารย์ <coughs> ของชาวราศีมีน เปิดโอกาสให้ครูซันนี่อนุญาตได้ทำนายดวงชะตาส่งข้อความการงานการเงินความรักสุขภาพของชาวราศีมีน ว่าจะเป็นไปในทิศทางใดในเดือนมีนาคม มีสิ่งใดต้องแก้ไข มีสิ่งใดต้องแนะนำขอครูครูบาอาจารย์จงมาเปิดทางส่งข้อความผ่านไพ่ชุดนี้ ครูซันนี่จะเป็นสื่อทาง สื่อกลางในการสื่อความหมาย <coughs> ขอครูครูบาอาจารย์ช่วยเปิดทางให้ครูซันนี่ด้วยเทอญสาธุ <coughs> ขออภัยเรื่องเสียงนะทุกคนโดนหวัดเล่นงาน มาอธิษฐานพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์แล้วนะเรามาดูการงานการเงินความรักสุขภาพจะเป็นไปในทิศทางใดในเดือนมีนาคม เป็นเดือนเกิดของชาวราศีมีนเรามาดูใบแรกกันนะ หยิบกันสดๆเลยนะทุกคนพลังงานสดนะ ว้าว ตีระฆังไม่ดังมากนะทุกคน ชีวิตอิสระสุดยอดเลยนะ ชีวิตอิสระ วันนี้คุณมีอิสระทั้งทางจิตใจและทางร่างกาย แสดงความยินดีด้วย ชาวราศีมีน บางคนบางท่านฝึกจิตฝึกใจ มีอิสระแล้วไม่ผูกมัดกับสมบัติภายนอก มีอิสระในการตัดสินใจ มีอิสระในการใช้ชีวิตค่ะ คุณจะตัดสินใจคุณมีฟรีวิลอย่างแท้จริง ชีวิตคุณไม่ถูกครอบงำด้วยอะไรแล้ว บางคนบางท่าน มีชีวิตคู่ที่ toxic เข้ากันไม่ได้เลยมันน้ำกับน้ำมันอยู่กับความทุกข์มาหลาย20 ปี หรือ 2-3 ปี หรือกี่ปีก็แล้วแต่ แต่วันนี้คุณตัดสินใจเดินออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเอง บางคนบางท่านจบการศึกษาแล้ว นะมีชีวิตที่สามารถจะเลี้ยงดูตัวเองได้ เลี้ยงดูผู้อื่นได้ เหมือนนกที่ออกจากกรง หากินเอง ถึงจะไม่กินอิ่มทุกมื้อ แต่มีความสุขเป็นอย่างนั้นเลยนะ ชาวราศีมีนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อ <coughs> เสียง Kru Sunny มันหาย วันนี้พูดเยอะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู อ้าวว้าวว้าวว้าวหยิบมาได้ยังไง หยิบมาได้ใบนี้ ตีระฆังอีกแล้วนะคะ นั่งนับเงิน นับทรัพย์รับเงินค่ะทุกคนนะ ขอรับทรัพย์ด้วยเดือนมีนาก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ กับชาวราศีมีนนะคะ เดือนเกิดของคุณเลยนะคะ รับทรัพย์นับเงินค่ะ เงินนี้มาจากการทำงานได้ มาจากการที่น้ำพักน้ำแรงของคุณเอง หรือคุณไปหว่านเมล็ดพันธุ์ในการทำธุรกิจหรือทำสิ่งใดไว้ บางคนได้โบนัสก้อนใหญ่ บางคนทำธุรกิจ sideline ควบคู่กับงานประจำ แต่เงินนี้มาจากการลงทุนลงแรงของคุณค่ะ หรือบางคนทำ <coughs> อาชีพ นายหน้าขายที่ดินขายบ้านต่างๆ เงินมาแบบ ไม่คาดหมายด้วยนะคะแต่กูดูแล้วมาจากการที่คุณลงแรงลงทุนลงเวลาไป หรือบางคนอาจจะฝึก manifest อยู่ การใช้กฎดึงดูดก็เป็นไปได้ค่ะ แต่เงินมาแน่นอนนะคะ นั่งนับเงินแล้วค่ะทุกคนนะ สุดยอดสวยงามมากเลยไพ่ใบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อ2ใบก็ดีนะทุกคนเปิดต่ออีกไหมนะ เปิดต่ออีกไหมคุณจะหยิบมา10ใบนะ เรามาดูใบที่3กัน เรามาดูใบที่3โอ้โห มีความสุขอีกเช่นเคย ชาวราศีมีน คุณจะได้ทำสิ่งที่คุณรักค่ะ วันนี้คุณต้องการทำอะไรนะคะคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรัก มันอาจจะไม่ได้ทำเงินมากแต่แรก แต่คุณมีความสุข และความสุขค่ะจะนำมาซึ่งโภคทรัพย์ ทำเลยนะคะ คุณจะได้ทำ ชาวราศีมีน ไม่รู้จะได้ทำอะไร เพราะว่าหลายพลังงานในคลิปนี้นะ แต่ชาวราศีมีน คุณจะตัดสินใจ จะทำในสิ่งที่คุณรักค่ะ Kru Sunny อวยพรให้ประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อมีอะไรอีกนะ ไพ่ออกมาดีนะ3ใบกูฉีดมา10ใบนะคะ <coughs> อ่ะเรามาดูใบที่4กัน โอ้โห แสงสว่างแวบวาบเลยนะ คุณเป็นแสงสว่างให้ตัวเองได้ และเป็นแสงสว่างให้ผู้อื่นได้ ฉะนั้นคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นพลังงานของคนที่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นพลังงานของคนที่เป็น light worker ได้ เป็นพลังงานของคนที่ผ่านเรื่องราวในชีวิตมามากมาย ตื่นรู้กับการใช้ชีวิตแล้ว ครูใช้คำว่าตื่นรู้ในการใช้ชีวิตค่ะ คุณรู้สุขรู้ทุกข์ วันนี้สุขเข้ามาก็รับรู้ว่าเป็นความสุข ทุกข์เข้ามาก็รับรู้ว่าเป็นความทุกข์ คุณรู้ว่ามีสิ่งใดถาวร เข้ามาเดี๋ยวก็ออกไป คือไม่ติดสุขไม่ติดทุกข์นะคะ ไม่ยึดติดแล้วนะคะ ตื่นรู้ในการใช้ชีวิต เป็นแสงสว่างให้ตัวเองและผู้อื่นได้สำหรับบางท่านบางคนนะ ไม่ทุกคน แต่ไพ่ใบนี้มายืนยัน มีบางคนบางท่านที่เป็นแบบนี้ ยินดีด้วยนะคะ อ่ะเรามาดูต่อใบที่5 <coughs> เสียงยังไม่ดีเลยขออภัยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบที่5โอ้โห ชัยชนะอะไรจะดีขนาดนี้ นะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะตอนนี้นะ ชาวราศี มีนนะคะ ทำเลยนะคะคุณอาจจะไม่คาดหวังแต่คุณจะรับความสำเร็จค่ะมันอาจจะเกินความคาดหมายของคุณได้นะคะลงมือทำเลยค่ะอู้มีไพ่ซ้อนกัน2ใบอะไรเอ่ย นะอะไรที่มันไม่ได้รับการแก้ไขมันจะมีทางออกนะคะ บางคนบางท่านหาทางออกในชีวิตไม่เจอเดี๋ยวจะหยิบมาอีก1ใบนะ ว่าไพ่มาส่งเสริมอะไรอาจจะเป็นเรื่องความรักนะบางคนบางท่านกังวลเรื่องความสัมพันธ์คนรัก คุณไม่ต้องกังวลค่ะเดี๋ยวมันจะมีทางออกนะ มันจะมีคนเข้ามาเองนะคะ เราไปกังวลมากมันจะทำให้เครียดและมันจะหาทางออกไม่เจอนะ เดี๋ยวเราจะหาทางออกเจอเองนะคะชาวราศีมีนอ่ะเดี๋ยวหยิบมาอีก3ใบนะ โอ้โหใครที่รอเรื่องความยุติธรรมอยู่ใครที่รอการตัดสินอยู่ บางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง คุณจะได้รับรู้ผลเร็วๆนี้นะ ผลออกมามันจะได้ความยุติธรรมค่ะ บางครั้งมันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งแต่ความยุติธรรมมีเสมอ แม้มันไม่ 100% แต่มันก็ยังมีอยู่บนโลกใบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีก2ใบ ชาวราศี มีนนะคะ ใบนี้ให้ระวังเรื่องการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะ ไพ่มาบอกนะคะว่า บางครั้ง รู้หน้าไม่รู้ใจจะทำสิ่งใดจงใช้สัญชาตญาณความรับรู้คุณตัดสิน อย่าตัดสินคนจากภายนอก เพราะรู้หน้าไม่รู้ใจนะใช้เวลานิดนึงในการศึกษาคน ศึกษาใจคนศึกษาพฤติกรรมคุณถ้าคุณยังไม่ได้ฝึกคุณอาจจะยังไม่รู้นะคะแต่ใครที่ฝึกจิตฝึกใจแล้ว ตาที่3เปิดแล้วเนี่ย คุณจะมองคนออก คุณจะมองคนรู้ค่ะบางครั้งเนี่ยเขายังไม่พูดมาคุณรู้แล้วนะ แต่ชาวราศีมีนนะ สิ่งที่ครูบาอาจารย์มาบอกในไพ่ใบนี้ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดให้ใช้สัญชาตญาณนำ นะเราอาจ ไม่ตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอกค่ะ แต่ตัดสินจากการกระทำคำพูดความคิดของเขานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อใบสุดท้ายนะ ใบสุดท้ายทุกคน คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคนที่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เสียงครูหายนิดนึง <coughs> มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะนะบางคนบางท่านนับถือศาสนาพุทธ คุณก็ดำรงทำนุบำรุงศาสนา ถวายพระไตร ดูแลด้วยกำลังกายกำลังใจต่างๆที่คุณจะทำได้ ใครนับถือศาสนาใดก็แล้วแต่ คุณ ทนุบำรุงศาสนาที่คุณนับถือค่ะนะคะ ดีมากเลยนะคะ สรุปทั้ง10ใบนี่ดีนะคะ ครูหยิบมา2ใบนะ สรุป ชาวราศีมีน มีอิสระ ในการใช้ชีวิต เดือนมีนาคมนั่งรับทรัพย์นับเงิน มีชีวิตสว่างไสว คุณมีแสงสว่างในตัวเอง และเป็นแสงสว่างให้ผู้อื่นได้ค่ะ น้อมรับคำทำนายนะคะ ชีวิตที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เป็นแสงสว่างให้ตัวเองและผู้อื่นได้ กด 999 ค่ะ 999 นะคะ ขออภัยเสียงแหบนิดนึงนะ แต่ก็ <coughs> มีสตินะคะในการ ทำนายนะคะ ในการส่งพลังงานดีๆนะคะ ส่งพลังงานความสุขค่ะ ครูซันนี่ทำด้วยความสุข ทำด้วยความรักนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้ทุกคนค่ะ มีไพ่ดีๆขึ้นมา เดี๋ยวจะถ่าย ไว้ในคลิปนะคะ ว่ามีไพ่ใดบ้างนะ เดี๋ยวตอนนี้ไปเรามาดูสีค่ะ สีที่นำโชคนำชัย สีเสริมบุคลิกภาพในเดือนมีนาคมนะคะครูซันนี่เชื่อว่าใครที่ศึกษาเรื่องจักระนะคะ มีสีนะคะถ้าจักระใดเปิดเป็นพิเศษ สีนั้นจะเด่นนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าชาวราศีมีนนะคะควรจะใส่เสื้อผ้าสีใด นะมีเครื่องประดับสิ่งใดนะคะหินใด เรามาดูกันนะเรามาดูใบแรก สีเทาอมขาวค่ะ นะสำหรับชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมนี้นะคะ มาดูต่ออีก2สี สีชมพูอ่อน นะสวยอีกแบบนะคะอีกสีหนึ่ง สีเหลืองอมน้ำตาลนะคะ ก็สวยอีกแบบนะคะทุกคนใส่สลับกันไปเลยนะคะในเรื่องสีวันนี้ครูซันนี่ก็ใส่หลายสีเลยนะคะเป็นรูปดอกกุหลาบนะคะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะสดใส นะคะ อ่ะได้สีกันไปแล้วนะทุกคน <coughs> เดี๋ยวครูซันนี่จะเปิดไพ่ออราเคิลนะคะว่า มาข้อความจากครูบาอาจารย์นะคะมาส่งถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะราศีมีนท่านอยากจะส่งเสริมอะไรมีข้อความใดหยิบมาหนึ่งใบนะ ว้าว hunger ชาวราศีมีนนะคะ บางท่านบางคนยังอยู่ในสภาวะที่ไม่สงบนิ่งนะคะ ท่านมาแนะนำให้ฝึกจิตฝึกใจค่ะ ให้ทำสมาธินะคะ บางครั้งเราไม่ต้องคาดหวัง เราทำสิ่งใดเราจะได้สิ่งนั้นแน่นอน วันนี้คุณคิดดีพูดดี คุณจะรับสิ่งดีๆกลับคืนมานะคะ สิ่งใดที่คุณคาดหวังไว้ มันไม่เกินการคาดหมายนะคะ ถ้าเราทำดีคิดดีพูดดี เราอธิษฐานสิ่งใดไป เราจะได้รับสิ่งนั้นค่ะ ถ้าเรามีบุญกุศลดีๆเก็บไว้สะสมไว้ เราจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ ฉะนั้นอย่าไปโหยหา อย่าไปเรียกร้อง ส่งสิ่งดีๆ ส่งความรักขอบคุณจักรวาล ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณครูครูบาอาจารย์ ขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้แหละค่ะนะคะ คุณจะได้รับเพิ่มขึ้น นี่เป็นข้อความจากครูครูบาอาจารย์ถึงชาวราศีมีนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ขออภัยเรื่องเสียงนะคะทุกคน ยิ่งพูด Kru Sunny เสียงจะหายนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ดังมาก แต่ก็พยายามใช้อุปกรณ์นะไมโครโฟนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบทสวดมนต์ใดนะคะที่จะช่วยส่งเสริมบุญบารมีแก่ชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมนี้ ขอหนึ่งใบ บทสวดมนต์เดี๋ยวครูจะขอใช้แว่นนิดนึงนะ บทสวดมนต์ใดพาหุงมหากาค่ะทุกคน พาหุงมหากาสวยงามมากเลยนะนะคะลองไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตกันนะคะเดี๋ยว Kru Sunny จะเสี่ยงทายนะคะ ใช้สารจากเทวดานะคะ ว่าท่านต้องการจะส่งข้อความใดถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะใบหนึ่งเอาใบนี้เลยนะ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ <coughs> ความโชคดีใดจะมีแก่ชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะเป็นเดือนเกิดของคุณนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะ มีไพ่ดีๆออกมาเยอะเลยนะคะเดี๋ยวครูจะหยิบมาหนึ่งใบนะคะ มีความโชคดีใดจะเกิดขึ้นแก่ชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมนี้ขอหนึ่งใบ คุณจะมีความชัดเจนในชีวิตมากขึ้น คุณจะได้รับ guideline จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งใดที่คุณหาทางออกไม่เจอ คุณจะได้รับข้อมูล guideline มาทางคลิปเสียง มาทางครูครูบาอาจารย์ มาทางคลิปแบบนี้แหละค่ะนะหรือข้อมูลหรือข้อความในหนังสือ คุณจะรับ guideline แน่นอนค่ะสวยงามมากนะคะไพ่ใบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะสารจากเทวดาที่ Kru Sunny เสี่ยงทายไว้นะคะใบนี้เดี๋ยว Kru Sunny จะอ่านให้ฟังนะคะ มารับฟังพร้อมๆกันเลย ห้ามลบหลู่ดูหมิ่นใคร หากยังไม่รู้จักเขาดีพอ และอย่าด่วนตัดสินใจ เพียงแค่รู้จักเขาด้านเดียวนะ จิตเราสำคัญมาก ว้าว ครูซันนี่อึ้งเลยอะ ข้อความนะ ซึ่งมันตรงกับไพ่ใบนี้เลย นะ โอ้ ผิด มันตรงกับไพ่ใบนี้ค่ะ รู้หน้าไม่รู้ใจ อย่าตัดสินใจด่วน ฉะนั้นใช้จิตใต้สำนึกและเวลาศึกษาคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ หรือการติดต่อธุรกิจใด ๆ หรือความสัมพันธ์ อย่าตัดสินคนโดยรูปร่างค่ะ ตัดสินทางจิต จิตวิญญาณ แต่การที่เราจะไปรู้จิตวิญญาณของใครได้ ใช้เวลาค่ะ นอกจากคุณจะฝึก หรือการเป็นคนที่ตื่นรู้ในการใช้ชีวิตแล้ว หรือตาที่สามเปิดแล้ว คุณจะมีเซนส์ที่แม่นยำ คุณจะมองคนออก มองคนเป็นไง แต่ตราบใดที่ยังตาที่สามยังไม่เปิด ใจเย็นๆ เดี๋ยวทำได้นะคะ ไพ่ใบนี้ครูบาอาจารย์มาสื่อสารค่ะ ตัดสินคน อย่าตัดสินคน จากรูปร่าง แต่ให้ตัดสินจากจิตวิญญาณของคุณเองค่ะ ตรงกับที่ครูพูดมาเมื่อเบื้องต้นเลยนะคะ ครูบาอาจารย์สารจากเทวดามา confirm อีกครั้งค่ะ ก็คงจะได้คำตอบกันนะ ชาวราศีมีนนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ จะเป็น guideline ให้บางคนบางท่านที่อยู่ราศีมีนนะคะ มีสิ่งใดดีๆ รับไป สิ่งใดที่ไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่านนะคะ จะได้ไม่ รำคาญใจต่อกัน และไม่เป็นกรรมต่อกันค่ะ ก็ ท้ายนี้นะคะ ก็อวยพรให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับฟังชาวราศีมีน มีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดในทางที่ดี คิดสิ่งใดในทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สมหวังดังใจปรารถนา เป็นมหาเศรษฐีใจบุญกันทุกท่านทุกคนนะคะ กัลยาณมิตรท่านใหม่ๆ ใครที่เพิ่งเข้ามา รับชมรับฟัง ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูซันนี่ด้วยนะคะ การกดไลค์กด Subscribe เป็นการเปิดการมองเห็นค่ะ ใครที่เขาชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ จะได้รับฟังข้อมูลดีๆ คุณก็จะได้เป็นผู้ให้เช่นเดียวกับครูซันนี่ค่ะ และกราบขอบคุณ FC กัลยาณมิตรทุกท่านที่ติดตามและสนับสนุน ทุกการสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ครูซันนี่ค่ะ กราบขอบพระคุณอย่างสูง แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ชาวราศีมีน วันนี้สวัสดีค่ะ